สบายดีพี่น้อง มากินแตงโมนำแม่หมอนเด้อจ้า
สวัสดีจ้าปะลุง
มื้อนี้กาแม่หมอนมาเฮือนตาอ้น มาดินน้ำลูกน้ำหลาน ดินน้ำลุงน้ำเมฆน้อย ซื้อแตงโมมาสู่ลูกสู่หลานกินนะมากินน้ำกันเด้อ FC ทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ <laughs> แดดร้อนๆกินแตงโมหวานๆกรอบๆพี่น้อง ซื้อสองลูกหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่ง40 บาท 20,000 กีบ เป็นเงินกีบละ20,000 กีบ เป็นเงินบาทละ40 บาท นี่ก็ของหวานนางอ้นต้ม ต้มหวานทั้งคู่ ใส่สาลี
จะแซ่บบ่ อยากจะกินหยังเนาะทั้งหมักโมทั้งน้ำหวาน
เราจะกินหยัง
ของหวานคือกัน
ของหวานคือกัน
สบายดีพี่น้องเด้อสุขุสุคน แม่หมอนมาหลินนำก็ซื้อหมักโมมาสู่กิน หน่วยบักใหญ่
หมักโมก็มีหม่องเดียวในห้างปั๊มน้ำมันลัดนั่นแหละ รถไถเขาท่านเขาจะไปทางพวก เขาไปทางไหน บ่รถไถมาขายนี่สิถือก่อนนะ
บ่ปกติเขาคือมากองหลายในเซโนเนี่ยบ่
แต่เก่าเนาะ ยามนี่นะหมากโมหลายเนาะ แต่เก่าเนาะ
กองในหม่องทางแบ่งปิ้งไก่แน่
ปีนี้บ่มี มีผู้เอาลงไปสวรรค์หมดเดี๋ยวนี้
หน้าตลาดอีก
กองอยู่ต่อหน้าไอเต็กน่ะหลายหลายสิพูดเนาะ
เขาคือบ่มากองเซโนบ่เดี๋ยวนี้บ่ นึกว่าเขามากองเซโนแล้วเขาบ่ได้ขายบ่
จักแหละ บ่รู้ มันสิขายแต่ว่า มันอยู่ทางแต่ถ้าเอานี่เราขายผู้เดียวเรา หน้าปั๊มมันหลัดน่ะ
เบิดตลอด
เบิดตลอด เต็มรถฮอนได มื้อนี้เราก็ไปเอาอีกแหละ ไปเอาอยู่ปากซอง บ้านน้องเขียน
บ่มีคนขาย
เราไปเอาอยู่บ่ เราให้ญาติเรานั่งขาย เราไปเอาอีกแล้วเด้ หวานบ่ นางดาราน้อย
เมื่อวานเนี่ยบักเมฆเลยกำอันธูปเลขมาให้เฮา 8 8 อันนั้น 881 81 มันออก19
มันออก19ออกเลขแม่กระเบื้อ
ให้แม่ปีนเอาหางนะพี่บอกคนคนบอกขึ้นเนาะ พอ19ไปตรวจเบิ่ง1881ถูกนะ
18ขึ้น19มีบอกหนคนบอกขึ้น
จะเป็นกรรมมันจะใส่ มันบ่ตรงดอก เรามันเอามาแต่ใส่มันคงสิกิน
เลขวันพุธมันออกเลขเต่า67ออก67เลขวันพุธ เลขวันศุกร์ออก19
667บ่
ออก67เลขวันพุธกิน ออกเลขเต่า เต่าใหญ่
โอ้
คืนไปออกแม่กระเบื้อ
319 พันชื่อก็เสียเงินถือ บ่ได้อยากซื้อดอก19อยากซื้อก็ตัวเลขบอกไม่กำมาให้
ซื้อเสียเงินเลย
มันถือก็เสียเงิน วนถามแม่เลขก็ปิดไปแล้วอ่ะโอ้ย
มันบ่มีดอกอันโตตรงๆนะ
บ่มีหรอกเนาะ
มันบ่มีเห็นมาได้ปึ๊บไปนั่นมาเลยซื้อตรงเลยหันบ่มีดอกมันตรงไม่ขึ้นไม่ลง เลขนะ
มันต้องมีปีนเอาเนาะ
มันก็ต้อง ซื้อขึ้นซื้อขึ้นซื้อลงซื้อปีนไปซั่นแหละ พวกนักเห็นเลขเพิ่นน่ะ กลับหน้ากลับหลัง
แต่คนบอกเห็นเลขเนี่ยซื้อถือกัน แม่กำมา
คนมักเล่นเลขก็ถือแล้ว18เขาไปซื้อ10ขึ้น19 17ซื้อลงกะ เอาเป็นอะไร17 19 18ก็เอา พอได้รุ่นแหละ
กินบ่ โอ้กินแตงโมนะ
แดดแดดมานี่
เอากินแตงโม
แดดฮ้อนเด้อพี่น้องมื้อนี้แดดฮ้อนฮ้อน
บ่ฮ้อนปานใดธรรมดา ทำให้สิฮ้อนอิหยัง
ฮ้อนแล้วข่อยกลางคืนข่อยยังบ่ได้ห่มผ้า
หนาว
เดี๋ยวนี้
หนาว
2-3คืนมานี่ฮ้อน
พออะไรนางลูก พอดีอากาศฉัน
ตอนนี้ก็พอดีแล้วมันสิค่ำเนี่ยตอนนองเที่ยงวางมือเช้านะฮ้อน ไข่ไก่ซึ่งเจ้ามันพ้นตกห้ามเปียกหมดแล้วบ่ ไก่ในห้างเห็นได้อยู่
ผลมาจะใช้มีผลเลย
พ้นตกพวมหัน
บ่ได้มีผล
พ้นตกบางทีนี่ได้ห้องสิสองสามมื้อหลังอะนะ
บ่ได้มีผล
มีฝนก็แข็งพ้นไปตลาดไปซื้ออัน ปลาเผามือก็พ้นตก ห้างไข่ก็อยู่นะหัน มันเปียกหมดบ่เคยเห็นเบิ่ง
กระเบื้องมุงมันอยู่นี่จ้ะ
ไปคนก็ห้าห้างมันไข่นะ
แม่บักคิงเห็ดไว้เต็มอยู่ ผักกระโดดหังอันโคไก่ เป็นห่านเป็นหยังเนาะคนละว่าคัก
เอาครับ เอากระสอบข้าวสารแตกไปใส่นะหันแปะใส่ให้ห้างมันหาขี้เหงื่อไปใส่ไข่ละ มันนั่นนะขอบไก่มันก็คัก แต่ของนางอุ่นน้อยเนี่ยเจ้ากระทาเบิงเด้อมันฝนตกแต่กระบวมหมดเลยนะ ทางลงนะ
บ่ทอดินเฮาได้ดินเฮาต่ำกว่า สูงอยู่ทางนั้น
เว้นบ่ฝนตกเป็นยังถ่วมหมดเป็นหนองทางหลังบ้านน่ะ
ถมดินขึ้น
เฮ็ดเป็นนั่นก็ได้เฮ็ดเป็นห้านคือลาวน่ะก็ได้ วันนี้เราก็เฮ็ดห้าน ทางลมก็ยามาแล้วก็ขึ้นนอนเทิงหั่นแหล้ว ฝนตกก็ได้
มันบ่เข้าแม่น้ำมันเต็มอยู่พื้นแล้วมันบ่เข้าไกลนะ
เขาเฮ็ดคันไดขึ้น
โอ้ยแม่มันก็คอกอันเก่าน่ะก็เป็นคันไดขึ้นคือกัน
ได้ขึ้นมันก็ขึ้นนอนคอนไก่นอนคอนอยู่แล้ว
เอาก็มีคอนเบิด มีคอนมีหางไก่มีค่ะเบิด น้ำมันหุ่งเต็มเบิดตั้งแต่ทางพี่เขาคอกไก่
อ๋อแต่อยู่ในนี่เด้มันก็ยังขึ้นนอนคอน ฝนตกก็ได้
เอาก็นอนให้น้ำมันแห้งเลย
แต่ช่วงนั้นเด้แต่ช่วงยามฝนมันก็ขึ้นนอนคอนเคาะเก่าแต่เก่าค่ะ
โอ้ย
บ่ได้นอนในหลุมได้ไก่
ก็มันบ่นอนน่ะแหละ
มันขึ้นนอนเทิงฝนตกเปียกกยาและตะพื้นมันก็ขึ้นนอนเทิง
กินหมักหมูเอาให้มันกิน
เห็ดห่านนะเบิ่งด้วยหันฮ้อนเอาไว้จัก กินแล้วก็อิ่มน้ำกินน้ำแล้วก็ กินมะม่วงก็อิ่มน้ำ
อ่ะ เอาให้หมาข่อยกิน
เที่ยวแต่เหี่ยวเลยพี่น้องเอ้ยกินบักโมนี่ก็ได้
หมาข่อยกินหมักหมูได้ไหม
ปาดให้กินแล้ว คลิปนี้กันแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับสไครต์ให้ส่องแม่มอนพากินมาเที่ยวได้จ้า บาย